ตัง Channel ฝากกดติดตามก่อนไปชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะน้องตังตัง ตอนนี้ตังตังหิวข้าวหรือยังคะ หิวมากเลยไหม โอเค เดี๋ยวมาม่าจะพาไปกินข้าวนะคะ ไปกินอะไรดี กินนักเก็ตไหม โอเค เดี๋ยวมาม่าจะพาไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้ตังๆเราถึงร้านอาหารกันแล้วนะ
หนูหิวข้าวไม่ได้อยากกินไอติมหมูม้านี่มันร้านไอติม
ร้านอะไรอะร้านเนี้ย
ร้านสเวนเซ่น
ใช่เหรอ แต่ร้านสเวนเซ่นอะมาม่าเห็นมีนักเก็ตนะ ก็ตังๆบอกว่าอยากกินนักเก็ต
ว้าย
เดี๋ยวรอดูละกันเนาะว่านักเก็ตของเราจะเป็นแบบไหน
ค่ะ
โอเค นี่ไงตังๆนักเก็ตเรามาแล้ว
นักเก็ตอะไรอ่ะ
เนี่ยนักเก็ต
เราเปิดดูสิ
มาม่าโกหกที่ไหน มันเป็นนักเก็ต
โอ้ยนักเก็ตจริงด้วย
ไหนนักเก็ตปะ ไหน
เฮ้
ใช่นักเก็ตจริงๆ ก็หมาม่าบอกแล้วว่ามันคือนักเก็ต swensens ก็มีนักเก็ตขายนะตังๆ เออ เฮ้ยเลิศจังเลย ไหนตังๆลองกินนักเก็ตสิ อันที่นี่เขาทำเป็นนักเก็ตอะไรนักเก็ตไก่เหรอ
ใช่ค่ะ
อันไหนลองชิมซิว่านักเก็ตเป็นยังไง
ข้างนอกมันจะออกแบบคาราเมล
ข้างนอกมันดูกรอบๆเนอะ
คาราเมล
อันไหนลอง ไหนลองชิมลองชิมก่อน
แข็งมาก
ใช่เหรอ นักเก็ตที่นี่แข็งเหรอ นักเก็ตไก่หรือเปล่า นักเก็ตหมู
นี่เป็นไอติมวานิลา
เหรอไหนขอดูหน่อย เออ คือดีนะคะ สรุปว่าที่นี่เป็นไอติมนะคะ เป็นไอติมนักเก็ตนะคะ ไม่ใช่เป็นเป็นข้าวนะ ไม่ได้เป็นนักเก็ตทั่วไปนะคะ โอ
อร่อย
เค ชอบกินไหมคะ มามาพามากินไอติมแล้วนะคะ นักเก็ตนะคะ มีซอสมะเขือเทศให้จิ้มด้วยนะ
ว้าว ซอสมะเขือเทศเหรอ
ใช่ ลองจิ้มสิ
เอาไม่ติด
มันเป็นซอสมะเขือเทศ ใช่ไหม
ซอสสตรอเบอรี่
<laughs> เอ้าเหรอ โอเคค่ะ
อร่อยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง ให้น้อง Tungtung Channel ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ